สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ แปดสิบหก มาพอกันอีกคือเก่าคลิปนี้นำเสนอเพชรภูพานลูกหนองหานหลวงพะนะฟาดแขวกันครับจินโกะชิบาตะนักชกชาวญี่ปุ่นส่วนตัว เพื่อไม่เสียเวลาหาความมารำคาญกับผมคำปอยฝอยเสียงแบบอีสานเซินสลาลา เฮ้ย เป็นจะขี้เดียดปากเซินสลาลาพะนะ <laughs> สั่งเจ้าของ เอามาแล้วตัวนี้ เอาบอกสถิติสัดส่วนเนาะ จินโกะชิบาตะพิกัดน้ำหนักหกสิบห้ากิโลกรัมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรชนะมายี่สิบสามเสมอสองแพ้สิบเอ็ดเทือ ส่วนเพชรภูพานลูกหนองหานหลวงพิกัดน้ำหนักหกสิบห้ากิโลกรัมคือกันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรชนะมาหกสิบเอ็ดเสมอหกแพ้สิบหกสันตัว ส่วนกรรมการหามบนห่านอาจารย์ยอดยิ่งเกสรมาล่าให้คะแนนขอบห่านพิพัฒน์มั่นคงณัฐวุฒิสุขานากินคำศรีพูดแล้วอืม เอามาดิมีหยัง ก็สิแม่นไหวคู่ตัว ธรรมดาเนาะ ระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้สอนสั่ง ที่จริงก็เป็นกลเม็ดกลยุทธ์หรือวิถีชาวบ้านก่อนศกนี่เนาะ สมัยโบราณนี่ เหมือนการสำรวจพื้นที่วันถอย ว่ามีหลุมมีบ่อมองใดบ่นะ บางทีก็ ตีกันอยู่หญ้าเถอะหญ้ามองหันมองนี้มีน้ำมีนวลมีนั่นบ่สนะ การระลึกนึกถึงมันก็เป็นส่วนหนึ่งหรือการ เขาเรียกว่าการรีแลกซ์การเอ็กซ์ไซส์ก่อนชกนะให้เนื้อหนังมังสาให้เส้นให้เอ็นมันเข้าที่เข้าทางก็ได้ประมาณนั้นตัว อืม มันเป็นภูมิปัญญา ของบรรพบุรุษของเฮาเนาะก่อนที่ชกก็มีจังซี่โอ้ย ปันพี่ไส้บัวขาวบ่นี่ อาจารย์ยอดยิ่งไหม หึ ไป หน้าตาใกล้เคียงกันนะเนี่ยอืมผิวใส่ได้นะอาจารย์เนาะอย่าว่ากันเด้อ <laughs> เป็นไงเขามุมคือจังโดนแต่ว่าสัน ก็ติถอดมงคลก่อนเนาะ เห็นว่ากระได คนไหม อืมเนาะบ่ ไหวเป็นสักละฟักลาบมาเนี่ยอ่ะ เด้งเสื้อขาดไปพุ่นนะหงายหลังเด้เอาซอกว่าสัน โอ้ยกางเกงน้ำเงินก็สิเมียนมุมหนังก็มวยญี่ปุ่นเนาะ อืมชินโกะชิบาตะ ตัว ส่วนมุมแดงกะ คนไทยเพชรภูพานลูกหนองหานหลวงมันเออคำว่าหนองหานนี่เนาะ หนองหานหนองหานหลวงที่อยู่จังหวัดสกลนครเนี่ยเป็นหนองหาน หานตัวนี้หอหีบสระอารอเรือ แต่ว่าอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีก็หานคือกันอยู่แต่ว่า หอหีบสระอานอหนูดิอืมคนละหานวันบ่ไปเอาเอา ปัดกันไปเลย ลืม เพชรภูพานลูกหนองหานหลวงนี่ก็ชื่อจริงมงคลชัยศักดิ์โสคนละ เขาเรียกว่าจอมยุทธเทือกเขาภูพานคนนี้คนสกลนครเนาะ ไฟแดงยกขึ้นมาตัวจะทุบไปสันตัว อยู่อำเภอวาริ วาริชภูมิจังหวัดสกลนครอายุยี่สิบปีอืม หมายไหนเอ้ย อืมอ๋อ เบียดเข้าไปโอ้ศอกจามเข้าไปก้อนสันตัว ชินโกะคิบาตะนี่ก็ อยู่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่นน่ะมุนน้ำเงินนี่อายุยี่สิบสามปี โอ้สูงนี่สูงหลาย สูงร้อยแปดสิบเซนติเมตร ค่ายเกียรติทรง ส่งเข้าประกวด เอาเอา ค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ไหมน่ะคือว่าเกียรติทรงมัน <laughs> ลืมเบิ่งมวยก็ได้เนาะอ๋อ ฮึบฮึบ ย่อๆเข้าไปอ๋อกาดกาดเจ็บ ว่าโอ้โหสิศอกจามเลยตัวนี่นั่นละนั่น อ่า เฒ่าคำปล่อยจะสะเว้าหลายได้รำคาญมาเอาก็เสิ่งสินั่งเบิ่งน้ำกันทันตัว อืมจามศอกพูดอ่ะง้างศอกมาจะโอ้สิศอกกลับนะ เสียหลักก็ล้มลงตัวลุกขึ้นเร็วกรรมการเอาบ่นับดอก เตะตัดไปก่อน หมัดเท้าเข่าศอกออกให้ครบสำหรับมวยคู่ สุดท้ายของรายการแม็กวันนั้นคู่ที่เกียรติแล้วเนาะ ต่อยกันกับวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองพุ่นละ ของแม็กมวยไทยเพิ่น ลอยของเพิ่นมาลง <laughs> เอาแยกลาแยกเอา นำกันรถสัว โอ้วัดระยะแล้วก็ทิ่มด้วยขวาเข้าไปวัดระยะ ศอกทันตัว เออชินโกะก็เข้า ครบ ทุกรถด้วยกันนี่มันธรรมดา หืม ว่าจะได้สิเข้าบ่เข้าว่าเอาแยกจักกอดกันหลาย เอามันยกตัวนั่นน่ะเห็นบ่ บ้า นอนเป็นหยังนอบานเนี่ย ฮะยกสอง เป็นหยังติดสะบือน่ะ โอ้ยไปจ่อหูเอาโบย <laughs> มีการสายก้น ฮอนดากฮอนก้นแล้ว ไปถือไป จะหยุดหยุดโดนอะไรไหมล่ะ โอ้ยเนาะ ท่านผู้ฟังเอา ภาพ slow motion กันจังหน่อยรีเพลย์กันกลับเบิ่งเอาอึ๊บนั่นโอ้ ลุกเร็ว ลุกเร็วกรรมการบ่นับศอกกันซัว ยังไงง้างศอกมันตะพุ่นน่ะสกลนครหมด <laughs> เอายกที่สอง มาตามนัดอีแออีแอขึ้นแล้ว นั่นโอ้ พกขวานมาคนละเล่มเลยนะเนี่ย เสียบเอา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 ดึงดึงดึง อืม ว่าจังไหน แง่เข้าไป วัด แง่เข้าไปศอกสันตัวศอกสันตัว ชินโกะบนธรรมดาเด้อืม มาหากินอยู่เมืองไทยอยู่ ค่ายเกียรติทรงฤทธิ์นี่กะ อยู่โดนศิลปะมวยไทยครบเครื่องเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอึ๊บว้าวอย่าเด้ออย่าหล่อแหลกกับมวยญี่ปุ่นเด้อสูงเงาเข้าดีแล้วนั่นน่ะ สูงร้อยแปดสิบปุ่นนี่ กับร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไหม ช่วงชกก็ได้เปรียบอยู่หึเป็นหยัง เอา ยองกันสัวว่าสั้น สิว่าภาคมันจะเป็นยังไงล่ะคือยัง หนังเป็นใบนะ <laughs> วันไปฟังเทศไหมเนาะนั่งซื่อๆอยู่จั่งใด คนนั่งเว้า โอ้ต่อไปนี้ก็หัวเหลี่ยมดีได้นะ <laughs> ผู้ใด โอ้แตกแล้วต้นนั่นน่ะเห็นบ่ หือ ด้านซ้ายโดนแล้วโดนแล้วย้ำแล้วเอ้าย้ำแผลเก่าต้นนั่นน่ะ อืม เพชรภูพานแตกซะแล้ว หางคิ้วหางคิ้วซ้ายเนาะโอ้เสียวขึ้นเสียวขึ้น ศอกต่ออีกต้นน่ะนะเห็นบ่ เอาหักเหลี่ยมลงบ่ลง บ่ลงก็เสียบเข้าเข้าไป อืมชินโกก็เสียบเข้าเข้าไป อ๋อ ผากหัวสิวปิดมันหนึ่งอืม เบิ่งให้ดีนะครับเด้อสำหรับยกที่สามนั่นนะ ผู้ใดสิน็อกผู้ใด บ่บอกดอก งานนี้เบิ่งเอาว่าผู้ใดสิน็อกผู้ใดตอนนั้นแค่เจ็ดวินาทีของยกสามตอนนั้นน่ะ หมู่เอ็ดเลดก็ยังว่าก็ยังว่า นั่นเห็นบ่ศอก โอ้ย พกขวานมาคนละเล่มตัวนั่นน่ะ อาจารย์บัวขาวจะไปยืนใกล้เลยเด้ออาจารย์ <laughs> ยอดยิง อืม อืมติดลูกหลงเขาได้จ้อระวังระวัง เอายองรถสัวอาจารย์ นั่นศอกตัวนั้นฮะ โอ้โห ชินโกะก็บ่ยอมชินโกะบ่ยอมศอกซ้ายศอกขวาศอกหมัดโอ้ยเบิ่งบ่ทันบัดนี้ พกขวานมาคนละเล่ม มีดอิโต้งำ <laughs> แตกแล้วก็ก็บ่ว่าเฮ้อว่าจังได๋ เตะตัดก่อนเตะตัดก่อนหลอกข้างล่างสอยข้างบนแยก เบิ่งจังนึงคือหน้ากล้องห้วยไร่เนาะ โอ้ย ฮะเป็นหยังอีกเนาะมันนี่ ยกสามตัวนั่นน่ะ อืมเบิ่งเพิ่นสิสายก้นอีกเด้อบัดนี้สายบ่ อืม แต่มันเอาหยังจ่อสะดือเนาะโอ้ยเราไปเก็บเนาะคนแหมก็สิ ดื้อก็มึนหลายเติบอยู่เอาบ่สายก่อนบ่ก้นนั่นน่ะ <laughs> ท่านผู้ฟังก็อยากเบิ่งอยู่เออท่านผู้ชมอยากเบิ่งอยู่เอ้าเลยหมด บ่ได้สายจ้อยเอ้ย รีเพลย์ศอกต้นนั่นน่ะ ง้างมาจากสกลนครนี่ก็ง้างมาจากไสเนี่ยจากญี่ปุ่นพุ่นน่ะ อืม เบ้ย เห็นบ่ ว่าจังได ว่าจังได อืมรีเพลย์ให้เบิ่งเอ้ายกสามจับตาดูนะครับ เจ็ดวินาทีหนึ่งตึงนั่นเห็นว่ามีเป็ดเลดกรรมการนับได้สองเทื่อเอาคนถูพื้นก็ยังถูมาทันแล้วอยู่ <laughs> เจ็ดวินาทีเปี้ยงเข้าไปเรียบร้อยโรงเรียน โรงเรียนชินโกะ ชิบาตะ เบ้ยพูดอะเก๊กถารอเลยล่ะเพิ่นบาดนี้ อืม สุดยอดสุดยอดอย่าอย่าดูถูกนะคนไทยซ้อมมาบ่ดีนี่เรียบร้อยนะอืม ไทยซ้อมมาดีฝึกดีโอกาสจังหวะมีสิทธิ์เท่ากันไม่ว่าคนไทยหรือญี่ปุ่นพูดอะไรไหมฮะ เป็นอย่างนอนนะเอามา <laughs> เอามาหามบ่เออขอโทษขออภัยเนาะธรรมดาวัฒนธรรมพูดอ่ะเบิ่งดูไอ้คนถูพื้นก็ถูบ่ทันแล้วไม่นอกกันละแม่เออเออโอ้ย มองไหนล่ะใส่มองไหนโอ้เต็มเลยน้ำกระเด็นกระจอน มีไม่เลือดเลยบัดนี้แผลเก่านี่ละโอ้ยงานนี้เย็บหลายเข็มนะครับแผลเป็นแบบแผลฉกรรจ์เลยว่าสั่นว่าเขาว่า ผมก็ว่าได้ไปเห็นดอกว่าสั่นดอกว่า ก็สิจบจนตัวอำลาพระจ่าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย